โอ้ มันได้ไปกินไงอ่ะ มันมันมัน อันนี้ก็มีสะดุ้งหน่อยครับ <laughs> หัดหัดฮะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่นี่เสี้ยนเหียหน่อย อันนี้ผู้หญิงนะครับ <laughs> ได้บ่ บ่ได้ออกซ้ำ <laughs> เมื่อกี้น้องหุ่นน้องชายได้สองตัว เอ้าเสี้ยนเหียหน่อยหมันอีกแล้วครับ <laughs> เป็นปลานวลจันทร์ครับ เสี้ยนเหียหน่อยตัวที่สาม <laughs> ครับว่าเป็นตัวที่สามนะครับตัวก็ที่ได้หลายตัวอยู่แต่ว่า ก็ที่ ตัวใหญ่ก็เก่านะ เป็นปลาจีนใหญ่สองตัวครับ สำหรับเสี้ยนเหียหน่อยครับ <laughs> เหียในพื้นหน่อยนะครับนี่มันขนาดเลย มากับอ่าเอื้อยนี่ครับเอื้อย ครับ ได้ปลาครับ <laughs> ครับกะที่หัด ตาหน่อยปลานี้กะที่ใหญ่ขึ้นมากกะที่เป็น กิ้งพุ่นละครับ มาชมลีลา เสี้ยนเหียหน่อยบ้านเหียครับ
มัดปลายมัดปลายแล้วก็กองไว้เลย
<laughs> บางลีลา เอาหินท่วงความติน <laughs> เอาหินท่วงติเอ้า เหียพื้นนิดหน่อยยังสิเลยได้สองตัวเลย <laughs> เออ เออ เอาเอาเอาพื้นนี้เก่าด้วยบ่ที่นี่ <laughs>
บักลาใจเอาเว้ยน้อยๆเนี่ยหากิน
เก่งเก่งกับผู้ใหญ่บางคนบ่ละ <laughs> นุ่มหน่อย ว่านเหียเก่งตะหน่อย คนพื้นใหญ่เก่าครับที่นี่ เอาดูเอาตัวใหญ่แล้วบ่ที่นี่พื้นใหญ่เก่า เอา จวดโอ้ <laughs> จวดเลย หัดไปสุปีสุปีเออ เพิ่มปีละศอก จักปีแล้วนี่ซ้ำนี่ครับ
อันนี้บ่เรียนอยู่ปสอง
ปสอง โอ้เก่งเก่ง อันผู้นี้เป็นเอื้อยตี
แม่น
โอ้เก่งทั้งเอื้อยทั้งน้องเลย แต่ว่าสู่น้องไม่ได้น้องได้สองตัวแล้ว <laughs> ได้ตัวใหญ่สองตัวแล้วน้อง
เออได้ปลายี่สบสามตัว
โอ้ยี่สบสามตัว เห็นไหม ต่ำอยู่ติ เอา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 รุ่นผู้เอื้อยบัดที่นี่ปลาดึงบัดที่นี่ค่อยๆค่อยๆ ลากขึ้นมารถ เออลากขึ้นมาลากขึ้นมา แสดงว่าตัวใหญ่ได้นี่ ตัวใหญ่ได้นี่ โอ้เสียนเหียน้อยได้ปลานิ่นน้อยตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ผู้เอ้ย ผู้เอ้ยกับมันครับ ผู้เอ้ยกับมันนี่ นี่ผู้น้องกับมัน เอ้ย ปลานิ่นโอ้หมานทั้งสองเลย อืมไม่หนาวละติบัดที่นี่ จับดีๆเด้อ โอ้ย เกือบเกือบมันใครอยู่บนบ่เตียนอีก <laughs> โอ้นี่ โอ้ใส่ผู้ละถุงเลยติ
แม่นค่ะ
ปาดนี่ผู้เอ่ยหลายๆกอครับ <laughs> พูดนะผู้เอ่ยได้หลายกอ อืม อันนี้ เพิ่นเพิ่นให้ลงเด็กน้อยเพิ่นให้ลงซื่อครับยังไงได้เสียเงินบ่
พอเพิ่น
โอ้ เพิ่นบ่ว่าเนาะ อืมเพิ่นบ่ว่าครับ ทั้งสองเลยดีบ่ดีได้หลายก็ผู้ใหญ่บางคนเป็นตัวนี้ <laughs> โอ้มันมันฟังมันฟัง หัดตะหน่อยปานนี้
ดีกว่าให้ไปเล่นเลยค่ะ
ครับ ดีแล้วครับมาหัดหากินยังเสียดีแล้ว ครับใส่ผู้ละถุงเลย ไปอ่างกันอยู่เฮียนเลยตัวนี้
แม่น